เรือนไมล์ Isuzu All New จอแดงนะครับที่ได้รับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มีไฟกระพริบ ไฟกระพริบนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟเข้านะ เดี๋ยวเปิดไฟเข้านะ กระพริบใหญ่เลยนะ จอแดงนี่ก็กระพริบ นี่ก็กระพริบ นะครับ เลขไมล์สี่แปดสามศูนย์หนึ่ง นะครับเนื่องจากมันกระพริบนะครับ กล้องก็เลยจับโฟกัสไม่ค่อยได้ สี่แปดสามศูนย์หนึ่งโอเคกระพริบใหญ่เลยนะอันนี้กระพริบเต็มที่เลยอ่ะลองปิดดูสิ ปิดจอดังจอจอกลางดับนะแต่ว่าอันนี้ก็ยังกระพริบอยู่นะครับ อ่าก็คือผีหลอกนะครับ กุญแจออกก็ยังกระพริบอยู่ อาการเสียนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวซ่อม หลังซ่อมนะครับเรือนไมล์ All New Isuzu จอแดงนะครับ อันนี้ เสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับเปิดไฟเข้านะครับ จอติดนะครับไม่กระพริบแล้วนะ ไฟตรงนี้ก็ไม่มีนะกระพริบ ลองปิดนะถ้าปิดเมื่อกี้มันจะกระพริบนะก่อนซ่อมเนี่ยมันกระพริบ ไม่กระพริบแล้วนะครับทุกอย่างสงบนิ่งนะครับ เงียบสนิทนะครับไม่มีเต้น เปิดอีกรอบนึง โอเคนะครับใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวประกอบแล้วถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำงานแล้วก็ตัวกระจกเนี่ย
อันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ใน test mode นะกด
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ารถ
เข็มทำงานแล้วครับ
คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ
test mode
ไปจอดทิ้งไว้ที่ป่า
ไฟตัวเลขขึ้น
คันนี้ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบ
นี่นะขึ้นครบเรียบร้อย
สุไหงโกลกนะคะ
ใช้งานได้ปกติครับเดี๋ยวลองปิดอีกทีหนึ่ง
นราธิวาสได้มีการเดินทาง
ปิดก็ดับนะครับ
แล้วก็ให้กำลัง
เดี๋ยวเปิดนะ
บาดเจ็บค่ะ โดยมีการมอบ
เปิดก็ติดเลยนะครับ
เจ็บรายละ
โอเคครับ เรือนไมล์ All New Isuzu นะครับซ่อมเรียบร้อยนะครับเลขไมล์สี่แปดสามศูนย์หนึ่ง
สามพันบาทนะคะ
โอเคครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส